สวัสดีครับ อุบลคนบ้านโป่งครับ จะพาไปเบิ่งปูครับ หลายมื้อหลายเว็นแล้วบ่ได้ไปเบิ่งปู อยู่หลังบ้านครับ อืม ผมเอาอันขนมเส้นกับอันกากพร้าวครับ ขูดบักพร้าวมาถิ่มให้มัน ไม่ปูกินครับ บ่ออกมากินครับ ออกมาหน่อยเดียวนึง มันอยู่ใต้กระเบียงครับ ออกมากินบ่หลายครับมื้อนี้ ฝนที่ตกก็บ่ตกครับพี่น้อง มันอยู่ในกระเบียงครับ บ่ออกมา ตอนนี้ผมว่าจะเพาะพันธุ์ปลาเอียนครับ ยังบ่ทันได้มีปลาเอียนมาไว้หรอก ขังน้ำไว้ก่อน อันนี้ก็หม้องพ่อแม่พันธุ์ครับ ตกปลาครับ ผมปล่อยปลา ทั้งหอย หอยปังครับ ทั้งหอยปัง ทั้งปลา ทั้งปู แล้วปูนี่บุญครับ ใต้ เห็นบ่พี่น้อง อืม นี่ใต้ จะหนีน่ะ ขนมเส้นครับ ทั้งกล้วย กินนี่ครับ ตัวกินก็กิน ต้นกล้าผมก็ใหญ่แล้ว เขาเปียกเมื่อวานไว้นี่ครับ มันมีปลาหญ้ามันกิน มันอยู่ใต้นี่ครับ อยู่ข้างล่างกระเบียงครับ อยู่ใต้กระเบียงมันบ่ออกมา เอ้ย มันน่ะ ใต้กระเบียงครับ เกลี่ยขี้ตมเอาล็อกแรกๆเลย เจาะหม่องอยู่ ต้องรอฝนตกก่อน ต้องฝนตกแห้งๆครับน้ำท่วมคันแท่นาท่วมให้หน้าแล้วก็จะได้ไปเก็บเอาไว้ เก็บมาเพาะพันธุ์ ตอนนี้น้ำบ่ทันได้ท่วมอยู่ครับ ตกแห้งอยู่ครับบ่ทันได้ท่วม รอฝนตกแห้งๆก่อน มื้อนี้มาอัปเดตให้พี่ให้น้องเบิ่งครับพี่น้อง อุบลคนบ้านโป่งก็บ่ฮู้สิไปถ่ายอิหยังเออฝนมาแล้ว ลงเม็ดแล้ว ตกมาแห้งเด้อ ตกมาแห้งจะได้ออกไปส่องกบ ครับ ตกมาแห้งออกไปแท้ อ่ะฝนมาแล้วครับ พี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับพี่น้อง เดี๋ยวรอฝนตกมาจะพาไปส่องกบ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ